ปิดไม่มิดแล้วล่ะค่ะศรรามเห็นภาพนี้รู้เลยว่ายังตัดกับติ๊กไม่ขาดค่ะ คุณแม่คนสวยในวันนี้เราจะมาพูดถึงสาวติ๊กบิ๊กบราเธอนั่นเอง กลายเป็นประเด็นที่โด่งดังมากๆ หลายคนจับตามองในเรื่องของความสัมพันธ์ ระหว่างเธอและหนุ่มศรราม และอย่างที่บอกนั่นแหละค่ะ เมื่อประมาณช่วงต้นเดือนทางด้านของณเดชน์คูกิมิยะ ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ โดยทางด้านของเจ้าตัวนั้นบอกว่าสืบเนื่องจากวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะ ล่าสุดนี้เรียกได้ว่าเก็บไว้ไม่อยู่ค่ะ เพราะเราจะพาทุกท่านไปส่องทุกซอกทุกมุมของหนุ่มศรราม ขณะที่เจ้าตัวนั้นเล่นกับลูกอยู่ น้องวีจิก็อนุญาตให้ผมแหมเรียกได้ว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆเลยล่ะค่ะ